การขับรถ เรื่อง การค้นหาสถานีวิทยุ EP 474 ตอนที่ 426 เริ่มค้นหาสถานี หากต้องการหยุดการค้นหาก่อนที่จะรับคลื่นสถานีให้กดปุ่มเดิมที่ท่านใช้ในการค้นหาค้นหาช่องสถานีด้วยตัวเองหรือ Manual Search 1 เลือกระบบคลื่น FM 1 ถึง FM 3 หรือ AM หมายเหตุ เครื่องรับคลื่นวิทยุนี้มีระบบคลื่น FM อยู่ 3 แบบ คือ FM 1 FM 2 และ FM 3 สามารถใช้ในการฟังกระจายเสียงของระบบ FM ช่องใดก็ได้ 2 กดปุ่มค้างไว้จนกว่าจะ M ควบคุมเองจะเริ่มกระพริบบนหน้าจอ 3 ในขณะที่ M ควบคุมเองกำลังกระพริบอยู่ให้ปรับคลื่นวิทยุให้ตรงกับช่องสถานีที่ต้องการ เพื่อฟังสถานีมีความถี่ต่ำลง หากปล่อยนิ้วจากปุ่มที่กดโหมดการหาคลื่นด้วยตัวเองจะหยุดทำงานด้วยอัตโนมัติหลังจากผ่านไปแล้ว 5 วินาที หากกดปุ่มค้างไว้ความถี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ช่วงห่างคือ 50 เมกในกรณีที่ FM เป็นครั้งละก้าว สำหรับคลื่น AM จนกว่าจะปล่อยมือ